รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Workpoint ที วี ร่วมกับ บริษัทซุปเปอร์จิ๋วจำกัด บริษัท Honda Automobile ประเทศไทย เสนอ
ไอเดียเล็กๆความคิดเด็กๆ อย่าดูถูกกันความฝันนิดๆไม่มีถูกผิด ยิ่งคิดยิ่งสร้างสรรค์ Super Idea คิด กระหึ่มโลก
สวัสดีครับ เมื่อเด็กคิดโลกหยุดฟังเพราะความคิดของพวกเขาคือพลังเปลี่ยนแปลงโลกในอนาคตนี่คือเวทีประกวดจินตนาการของเด็กไทย Super Idea คิดกระหึ่มโลก เวทีจินตนาการแห่งนี้ได้รับการสนับสนุนจาก Honda Automobile ประเทศไทยครับ Honda เชื่อมั่นว่าทุกฝันเป็นจริงได้ถ้าเรามุ่งมั่นและไม่ท้อถอย Honda ต้องการส่งต่อความคิดดีๆนี้มายังเด็กๆทุกคนครับ กว่า หนึ่งหมื่น ผลงานจินตนาการ หก ผลงานที่โดดเด่นที่สุดจะได้รับทุนไปทัศนศึกษาที่เมืองแห่งจินตนาการประเทศญี่ปุ่นและผลงานที่ยอดเยี่ยมที่สุดจะได้รับโล่พระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเราได้ทราบผลกันแน่ครับภายในสามเดือนนี้ที่ช่อง Workpoint ที วี
นาฬิกาตรวจสุขภาพนะครับ
เราสามารถกดปุ่มให้ไฮดรอลิกยกตัวบ้านให้สูงตามความต้องการได้
เป็นเครื่องที่สามารถผลิตก๊าซ ออกซิเจนได้ตลอดเวลาที่อยู่ใต้ผิวน้ำ
เมื่อมีภัยพิบัติก็จะส่งไปที่ดาวเทียมและดาวเทียมก็จะส่งข่าวมาที่รถคันนี้
เมื่อคนขับรถสลึมสลือใกล้จะหลับหมวกก็จะค่อยๆยื่นออกมาแล้วมาตีที่ใบหน้าค่ะ
เปี้ยงเงี้ยเหรอ
แรงให้พอประมาณนะคะ
กรรมการสามท่านที่จะทำหน้าที่ตัดสินและให้คำแนะนำน้องๆคือกรรมการสามท่านนี้ครับ นักวิทยาศาสตร์หุ่นยนต์ผู้สร้างความฝันให้กลายเป็นความจริงรองศาสตราจารย์ดรชิดเลาวัฒนา นักเขียนนักเต้นเท้าไฟนักวิจัยดรโนตมาริยาโชติสกุลรัตน์ ศิลปินผู้ใช้จินตนาการสร้างแรงบันดาลใจผ่านงานคิดงานเขียนและงานเพลงพี่จุ้ยสุบุญเลี้ยง กรรมการของเราในวันนี้นะครับอาจารย์ชิดดรโน้ตและพี่จุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และจินตนาการแรกของเราวันนี้คิดสร้างสรรค์ขึ้นเพื่อแก้ปัญหาเมื่อเกิดภัยพิบัติครับ
น้องฟลุกผ่านเข้ารอบมาในวันนี้มาพร้อมคำคมด้วยนะครับ
ผมไม่ได้หวังชนะหรอกครับแต่ชนะใจตัวเองก็ดีแล้ว
ยอดตีมือที แม่พูดได้หล่อจับใจจริงๆไปดูไอเดียของน้องฟลุกกันครับเมื่อเกิดภัยพิบัติจะดำรงชีวิตอยู่ในรถนี้ยังไงกัน
ได้เวลาพบกับน้องฟลุกกับผลงานรถมหัศจรรย์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่แหลงตายนะครับ
ได้ครับ
นี่คือมีคนจะมีคนฟังออกคนเดียวคือพี่จุ้ยนะเพราะเป็นคนใต้โอ้ตอนนี้คนที่สุราษฎร์รอฟังอยู่นะให้ให้ให้กำลังใจเราหน่อยพูดกับคนที่สุราษฎร์ครับที่ภาคใต้ครับ
ก็ให้ชาวจังหวัดสุราษฎร์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับผมจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่ครับ
เต็มที่ครับมาเชิญบนเวทีนะครับประจำที่ครับลูกครับ เกณฑ์การให้คะแนนในวันนี้มีสามหัวข้อครับความคิดสร้างสรรค์ห้าคะแนนการนำเสนอสามคะแนนและไหวพริบสองคะแนนกรรมการสามท่านมีคนละสิบคะแนนรวมสามสิบคะแนนและน้องที่ได้คะแนนสูงสุดจะได้ผ่านเข้าไปคิดในรอบต่อไป
รถมหัศจรรย์นะครับ มีจุดเด่นของมันก็คือวงล้อนะครับที่สามารถหมุนได้อิสระ และผมจะให้ดูข้างในนะครับ รถคันนี้นะครับมันจะใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในการขับเคลื่อนโดยใช้แผงโซลาร์เซลล์ในการแปลพลังงานแสงมาเป็นพลังงานไฟฟ้าชั้นล่างสุดก็จะเป็นถังน้ำที่เอาไว้บำบัด ชั้นที่สองนะครับก็จะเป็นห้องนอนและห้องน้ำชั้นที่สามก็จะเป็นห้องครัวและห้องรับประทานอาหารชั้นที่สี่ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นและแปลงเกษตรนะครับส่วนชั้นที่ห้าก็จะเป็นห้องควบคุมซึ่งจะมีที่เก็บแบตเตอรี่ไฟฟ้าอยู่ตรงกลางห้องนะครับ และประโยชน์ของรถคันนี้นะครับเพื่อให้ผู้ใช้งานหรือประชาชนทุกๆคนนะครับปลอดภัยในการหลบหนีภัยธรรมชาติหรือภัยอันตรายได้อย่างสะดวกสบาย และปลอดภัยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ คือ เมื่อทำเสร็จเนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติมากแต่ระหว่างทำเนี่ยครับมีปัญหาที่บ้านเล็กน้อยแมลงวันตอมฮะเอาฝาชีมา กับข้าวที่บ้านแมลงวันตอมแล้วทำยังไงครับเนี่ยเอาฝาชีมาเอาอะไรไปครอบกับข้าวครับ
อันนี้ของเหลือใช้ครับ
โอ้นี่ของเหลือใช้อ๋อ
ไอ อุปกรณ์ของเธอเนี่ยมันจะเคลื่อนที่โดยล้อข้างนอกใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วมันเคลื่อนที่ยังไงมันเคลื่อนที่โดยสองล้อหรือมันเคลื่อนที่เป็นทั้งวงมันเคลื่อนที่ไปครับ
ก็ ก็เป็นทั้งวงกลิ้งไปครับ
ทั้งวงเคลื่อนที่และข้างในก็เป็นคล้ายๆตัวลูกลอยใช่ไหมมันก็มันไม่เคลื่อนที่ไปด้วยมันก็
ครับ
ข้างในไม่พลิกกับลูกที่
คงไว้
ไม่ครับมันจะมีแกนกลางครับเนี่ย
สงสัย
อ๋อเข้าใจแล้ว
อ๋อเข้าใจว่าเวลาเคลื่อนที่ยังยังสมดุลอยู่
คันหนึ่งอยู่ได้กี่คนคะ
ก็หกเจ็ดคนครับ
อ๋อมันรถบ้านนะแต่ว่ารูปทรงเป็นทรงกลม
ส้วมอยู่ไหนนะส้วม
นี่ครับ
ส้วม
มีบอกเลยอยู่
ถ้าส้วมอยู่ข้างบนเนี่ย เวลาถ่ายลงมามันจะได้ลงมาที่แปลงเกษตร
เออเนี่ยลูกถ้าถ้าส้วมตรงนี้มันจะเป็นเกษตรผสมผสานนะลูกอ่า
เออใช่
คำถามถามว่ามันจำเป็นต้องมีแปลงเกษตรไหม
ก็จำเป็นครับ
เพราะ
เพราะ
ว่าเราใช้ เอ่อกินหรือรับประทานครับ
อืมคือเป็นการผลิตอาหารในนี้ด้วยเผื่อจะอยู่นานใช่ไหมฮะเผื่ออยู่
ครับ
แล้วหมูล่ะต้องเลี้ยงหมูตรงไหนอ่ะ
นาน
แม่สงสัยพี่จุ้ยจะชอบกินเนื้อหมูครับก็เลยเป็นห่วงเรื่องนี้อ้าวน้องฟลุกจะตอบยังไงล่ะครับเนี่ย
แล้วก็ไปที่ไม่แผ่นดินไหวแล้วก็เราก็จะลงไปซื้อเนื้อสัตว์
อ๋อ
อ่าพี่จุ้ยก็แวะเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตนะฮะแล้วก็รับของเข้ามา
แล้วเราเราลงไปซื้อผักไม่ง่ายกว่าเหรอ
ก็จะได้ไม่ต้องซื้อผักครับ
พี่จุ้ยไม่เข้าใจเหรอผักซื้อยาก
อ๋อ
หมูหาง่ายหมูหาที่ไหนลูก
ก็ซูเปอร์มาร์เก็ตครับ
เออแล้วผักล่ะครับ
โอเค
ผักก็ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเหมือนกัน
เอาละครับเรามาดูกันว่าจินตนาการของฟลุกนี่นะครับเมื่อเกิดภัยพิบัติขึ้นจะช่วยโลกนี้ได้อย่างไรครับ
แผ่นดินไหวต้องเปิดระบบรักษาความปลอดภัยก่อนแล้วตีด
ระบบป้องกันแผ่นดินไหวทำงาน
ฮ่าปลอดภัยแล้ว ฮะ ทำไมบ้านยังสั่นอยู่ล่ะ โหยพอกรนยิ่งกว่าแผ่นดินไหวอีก
ขออภัยครับไม่มีระบบป้องกันการกร่อน
ฟลุกครับ ช่วงนี้มาลุ้นคะแนนพร้อมๆกันนะพี่ซุปก็ตื่นเต้นแทนนะครับและคะแนนที่ฟลุกได้ก็คือ ดรชิดครับ
ผมชอบแนวความคิดของน้องเขาที่ว่าพยายามที่คิดโครงสร้างหรืออะไรที่จะต้องต่อต้านภัยพิบัติซึ่งจะเกิดขึ้นมากอาจารย์ชื่นชมเพราะว่าหนูได้คิดอะไรที่เผื่อไว้โลกอนาคตอาจารย์ก็จะให้คะแนนอย่างที่เห็นนะครับ
คะแนนที่ได้คือ เจ็ดคะแนนครับ
ก็ยังเป็นห่วงอยู่ว่าถ้าคิดว่าเราจะต้องใช้อันนี้ แล้วเราจะต้องไปซื้อบ้านอันนี้เพิ่มมาตั้งอยู่ข้างๆบ้านเราอีกบ้านเนี่ยเราจะมีเงินพอไหมมีที่ไหมงั้นก็ให้คะแนนตามนี้ค่ะ
คะแนนที่ได้คือ อีกเจ็ดคะแนนรวมเป็นสิบสี่คะแนนครับ
ความคิดอันนี้นับว่าเป็นความคิดที่ดีแต่จุดด้อยก็คือว่าเราอาจจะใส่สิ่งที่ไม่จำเป็นเข้าไปแล้วมันอาจจะทำให้แทนที่ชีวิตจะสบายไปมีนาข้าวอยู่ในบ้านเนี่ยมันอาจจะลำบากนะต้องไปกำจัดหอยเชอรี่อะไรอีกซึ่งอาจจะมีปัญหาตามมาเยอะแยะ ดังนั้น
คะแนนของพี่จุ้ยคือ อีกหกคะแนนรวมเป็นยี่สิบคะแนนครับเก่งมากครับฟลุ๊กครับ อย่างนี้เลยครับฟลุ๊กครับ ได้ฟังไปแล้วหนึ่งจินตนาการนะครับยังเหลืออีกสองจินตนาการรุ่นจิ๋วมาลุ้นมาชมพร้อมๆกันอีกสักครู่ครับ
สนับสนุนทุกจินตนาการกับ Honda
ไอเดียเล็กๆความคิดเด็กๆอย่าดูถูกกันความฝันนิดๆไม่มีถูก
สนับสนุนทุกจินตนาการกับ Honda
Super Idea คิด กระหึ่มโลก
นี่คือ Super Idea คิดกระหึ่มโลกครับจินตนาการต่อไปนี้นะครับจะช่วยพวกเราแก้ปัญหาเวลาต้องไปรอคอยคิวนานๆที่โรงพยาบาลครับ
ไอเดียของน้องอิงมาจากอาชีพในฝันนั่นเองครับ
คุณหมอค่ะ อยากเป็นหมอเด็กค่ะ เหมือนกับว่าได้ช่วยเหลือคนอื่น หนูจะใช้รอยยิ้มของหนูไปสู้กับกรรมการค่ะ
กรรมการเตรียมรับมือกับรอยยิ้มและไอเดียของน้องอิงได้เลยกับผลงานที่ช่วยรับมือกับอาการเจ็บป่วยได้อย่างทันท่วงที
น้องอิงกับผลงานกล่องขอความช่วยเหลือ อือหือกล่องอะไรน่ารักจัง
กล่องที่กล่องขอความช่วยเหลือค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เขาเขาบอกไว้ว่าเขามีรอยยิ้มที่จะมาอ้อนกรรมการลองยิ้มยิ้มประมาณสักเจ็ดคะแนนเจ็ดคะแนนยิ้ม แปดคะแนน เก้าคะแนน สิบคะแนน เวลายิ้มตาโตโตนะคะ <laughs> หรืออยากจะบอกอะไรกรรมการ
วันนี้หนูจะทำให้ได้ดีที่สุดค่ะ
อืมเอาใจช่วยนะครับน้องอิงครับขอเชิญเลยครับ เกณฑ์การให้คะแนนในวันนี้มีสามหัวข้อครับความคิดสร้างสรรค์ห้าคะแนนการนำเสนอสามคะแนนและไหวพริบสองคะแนนกรรมการสามท่านมีคนละสิบคะแนนรวมสามสิบคะแนนและน้องที่ได้คะแนนสูงสุดจะได้ผ่านเข้าไปคิดในรอบต่อไป
กล่องที่หนูคิดค้นขึ้นนี้มีชื่อว่ากล่องขอความช่วยเหลือค่ะ ข้างบนที่จับนี้นะคะจะเป็นหมายเลขค่ะ ให้เราพูดรหัสรหัสจะทำการเปิดให้โดยอัตโนมัติค่ะ เมื่อเปิดออกมานะคะ เราจะสังเกตได้โดยชัดเจนนั่นก็คือจอค่ะ เป็นที่บอกข้อมูลหรือวิธีการรักษายาที่ต้องใช้ในการรักษา ซึ่งนำมาจากกล้องตัวนี้ค่ะ กล้องตัวนี้จะทำการถ่ายรูปบาดแผลและทำการส่งข้อมูลไปที่หน้าจอเพื่อให้เราอ่านค่ะ แล้วก็ให้เรา เลือกยาตามที่หน้าจอบอกให้เรามารักษาเบื้องต้นให้กับตนเองค่ะ แขนกลนี้จะคอยช่วยเหลือในการรักษาเบื้องต้นให้กับคนไข้ที่ไม่สามารถรักษาเองได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นเหตุฉุกเฉินมากๆเลย ก็ให้เราหยิบโทรศัพท์นี้ออกมาค่ะ โทรศัพท์นี้นะคะ ให้เราโทรไปที่สถานีตำรวจหรือโรงพยาบาลค่ะ แต่ถ้าเราไม่สามารถที่จะโทรได้เลย ให้เรากดปุ่มสีแดงนี้จะทำการส่งสัญญาณเหมือนกับ เอส โอ เอส ไปที่โรงพยาบาลเพื่อนำยานมาพาหนะมารับเช่นกันค่ะ
ขอบคุณมากครับน้องอิงครับมาพูดได้ชัดเจนมาก พี่จุ้ยเหมือนจะมีคำถามดูคิ้วขมวดเลยฮะ
โอ้แบบมันสงสัยมากเลย เกิดแบบว่าลุงแก่ๆแล้วแบกกล่องเนี้ย มันจะโดนกล่องนี้ทับเสียก่อนเนี่ยดิ
อ๋อ เออคือคือคนคนที่ไม่สบายต้องแบกกล่องนี้ตลอดเหรอลูก
คืออันนี้จะเป็นส่วนขยายของกล่องนะคะ แต่ถ้าเป็นถ้าหนูผลิตขึ้นมาจริงๆ มันจะเป็นกล่องเล็กๆอะค่ะ
อ๋อ
อ๋อกล่องเล็กกว่านี้ฮะ
มียาแก้ I love you ไหม
มีอาการไปรักคนอื่นเนี่ยจะแก้ยังไง I love you อกหักอกหัก
อกหักอะ
แม่อาการอกหักครับมันเป็นเรื่องของหัวใจและความรู้สึกน้องอิงจะว่ายังไงครับ
หักอะ
love you อกหักอกหัก
อันนี้ต้องช่วยตัวเองแล้วกล่องนี้ไม่ช่วยช่วยไม่ได้
พี่พี่จุ้ยพี่จุ้ยถ้าเกิด
เอ๊ะ นึกว่ามือนี้มาช่วยปลอบประโลม
นี่มันจะปอบมือนี้จะช่วยเช็ดน้ำตาให้
เออ นั่นเมื่อกี้หนูบอกว่ามือเนี่ยช่วยรักษาเนี่ยคือช่วยอะไร
คือเป็นการช่วยหยิบยามารักษาให้กับคนไข้ค่ะ
อ๋อช่วยหยิบยาเท่านั้นเนี่ยไม่ได้ไปช่วยผ่าตรงผ่าตัดช่วยนวดนวดได้ไหม
ไม่ใช่ค่ะ นี่เป็นเหมือนกับบาดแผลอะค่ะเล็กๆน้อย
อ๋อ อ๋อไม่ได้ช่วย
ปฐมพยาบาลเบื้องต้น
อ๋อ
ๆค่ะ
เบื้องต้นเบื้องต้นบาท
โอเค
เครื่องนี้กี่บาทคะรักษาได้กี่โรคคะ
รักษาเบื้องต้น อันนี้กี่บาท เออ
ถ้าถ้าหนูผลิตได้ หนูก็อยากจะผลิตให้ผู้ด้อยโอกาสก่อน แล้วค่อยนำมาขายให้กับ
อื
คนที่มีรายได้สูงอะค่ะ
ม เราจะไปดูกันว่าผลงานชิ้นนี้เมื่อสร้างขึ้นแล้วในโลกอนาคตจะช่วยเปลี่ยนแปลงโลกนี้อย่างไรครับ
ต้องพึ่งฮีโร่ของเราแล้ว กล่องขอความช่วยเหลือ
แทน
<laughs> ไม่ต้องห่วงครับ ให้เป็นหน้าที่ของผมเอง
ปิ้งเย้รอดแล้ว
โอ้สุดยอดมากเลยเก่งมากเลยครับ ต้องขอขอบคุณฮีโร่ของเรา
อ้าวอยู่ไหนล่ะเนี่ย ช่วยด้วยเขาติดอยู่ในนี้
อยากให้จินตนาการนี้คิดเสร็จเร็วๆจังเลยยอดเยี่ยมมากครับ อิงครับ ตื่นเต้นเนาะตื่นเต้นนะเรามาลุ้นคะแนนของน้องอิงกันครับ
น้องอิงต้องได้มากกว่า ยี่สิบ คะแนนครับถึงจะมีโอกาสลุ้นเข้าไปคิดในรอบต่อไป
พี่จุ้ยครับ
ชอบที่มือยื่นออกมานี่แหละก็เป็นจินตนาการที่มีประโยชน์แล้วก็คิดเพื่อผู้อื่น
พี่จุ้ยให้ เกือบเต็มเก้าคะแนนครับ โอ้โหเยอะครับ
เป็นจินตนาการที่ดูเหมือนว่าจะไกลจากความจริงแต่ความจริงเราก็ไม่ไกลนะคะกล่องก็น่ารักด้วยค่ะ
คะแนนได้เท่าไหร่เอ่ย อีกเก้ารวมเป็นสิบแปดคะแนนครับ โอ้โห อีกนิดเดียวขึ้นนำแล้วนะครับดรชิดครับ
การ presentation กับการตอบคำถามเนี่ยหนูตอบได้ฉาดฉานมาก
อืม
นะครับอาจารย์ให้คะแนนอย่างนี้นะครับ
คะแนนที่ได้นะครับ โอ้แสงแล้วครับได้กี่คะแนนครับ โอ้โหได้อีกเจ็ดคะแนนรวมเป็นยี่สิบห้าคะแนนครับ ดีใจด้วยครับอิงครับดีใจด้วยครับ ชมไปแล้วสองจินตนาการครับยังเหลืออีกหนึ่งจินตนาการจินตนาการนี้แค่พูดก็ คันหัวแล้วครับกิฟกินเหาสักครู่มาเกาพร้อมๆกันครับคันคันคัน
สนับสนุนทุกจินตนาการกับ Honda
ไอเดียเล็กๆความคิดเด็กๆอย่าดูถูกกันความฝันนิดๆไม่มีถูก
สนับสนุนทุกจินตนาการกับ Honda
Super Idea คิด กระหึ่มโลก
เราได้ชมไปแล้วสองจินตนาการครับจินตนาการที่สามนี้เด็ดมากครับจะปฏิวัติวงการเหาอย่างสิ้นเชิงครับกรรมการครับสมัยเด็กๆเคยมีประสบการณ์
เด็กผู้หญิงน่าจะเป็นนะ
เคยเป็นค่ะ
อ่าอ๋อเคยเป็นเลยโทษนะครับดรโนตหายแล้ว
ใช่ หายแล้วค่ะ
แต่ปัญหานี้จะหมดไปครับเพราะว่าน้องพิมพ์ของเราคิดค้นจินตนาการมาเป็นอย่างดีครับ
น้องพิมพ์ครับมีไอเดียหรือเทคนิคยังไงมานำเสนอครับวันนี้
เตรียมตัวมาพร้อมเลยค่ะหนูคิดว่าตัวเองพูดเก่ง แล้วก็พูดยาว แต่พูดเร็วไปนิดนึง ขอให้กรรมการให้คะแนนหนูเยอะๆนะคะ แล้วก็ขอให้กำลังใจหนูด้วย
มาช่วยกันให้กำลังใจน้องพิมพ์นะครับกับไอเดียที่จะทำให้เหาสลายเป็นอย่างอื่น
ได้เวลาของน้องพิมพ์กับจินตนาการกิฟกินเหา สวัสดีครับสวัสดีครับน้องพิมพ์สวัสดีกรรมการด้วยลูก
ค่ะ
มีอาการปวดศีรษะเล็กน้อยเพราะว่ามีเหาติดอยู่ ไม่ใช่ มั่นใจนะ
มั่นใจค่ะ
พร้อมเต็มที่
ค่ะ
ชาร์จพลังหน่อย <coughs> ประจำที่เลยครับ เกณฑ์การให้คะแนนในวันนี้มีสามหัวข้อกับคณะกรรมการสามท่านรวมสามสิบคะแนนและน้องที่ได้คะแนนสูงสุดจะได้ผ่านเข้าไปคิดในรอบต่อไปครับ
วันนี้หนูจะมานำเสนอผลงานของหนู เรื่องกิฟกินเหาค่ะ นี่จะเป็นด้านหน้าของกิฟนะคะ นี่ก็จะเป็นด้านหลังของกิฟค่ะ นี่ก็จะเป็นแสงเลเซอร์นะคะ พอเหามันเห็น มันก็จะเดินมาหาแสงเลเซอร์นี้ และใบพัดนี้ก็จะปั่นเหาค่ะ ให้เป็นผงๆ แล้วก็ มันก็จะมารวมกันอยู่ที่นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นผงดินสอนะคะ ผงดินสอสี และในอนาคตนะคะ หนูจะพัฒนางานของหนูให้เป็นหมวกสำหรับให้ผู้ชายใส่ เพิ่มความเท่ และก็จะไม่มีรังแคด้วย
สุดยอดมากครับ อาจารย์ชิดมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ
เรารู้ได้ไงว่าแสงนี่มันจะล่อเหาเข้าไปนะ
มันมีเหมือนแผงสะกดจิตเหาอยู่อะค่ะ
อ่าสะกดจิตเหา
อ๋อสะกดจิตเหา
จงมาจงมา
ตรงมาอ๋อ
จงมา
แม่ด็อกเตอร์ชิดครับได้ยินวิธีการสะกดจิตเหาถึงกับอึ้งและทึ่งครับ
เมื่อกี้เห็นบอกว่าคิดของผู้ชายไว้ด้วยใช่ไหมคะว่าเป็นรังแคถ้าเกิดเป็นรังแคแล้วเอาไปทำอะไรได้บ้างอะคะ
ก็คือรังแคก็เหมือนกับเหาเลยค่ะ สามารถเอาไปเป็นผงดินสอหรือดินสอสีได้เลยค่ะ หรือไม่ก็เอาไปเป็นปุ๋ยก็ได้ค่ะ
หรืออาจจะเก็บไว้ให้เป็นอาหารสำหรับเหาที่ยังไม่ตายนะ
งงนิดนึงตรงที่เป็นผงสีสีเนี่ย เพราะว่าเหามันดำแล้วมันจะ กลายเป็นสีได้ยังไงเนาะ
อ๋อตรงห้องเขาเนี่ยอาจจะมีเหมือนพอเราปั่นปั่นปั่นตรงตรงเนี้ยค่ะ
อันนี้
ตรงประมาณนี้ อาจจะพ่นสีใส่เหาที่กำลังปั่นอยู่ก็ได้
อืม อืม
เราไปดูกันดีกว่าครับว่าเมื่อเครื่องมือนี้จินตนาการนี้ทำสำเร็จแล้วเด็กๆจะปลอดภัยจากเหาได้อย่างไร
แวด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 
โอ้ยคันจังเลย อีเหา อ่ะ เอาไปใช้ซะ
กินแน่งานนี้เอาไปทำไส้ดีซอยหมดเลย
โอ้โหเธอเยอะขนาดนี้ ไปเปิดร้านขายดินสอกันดีกว่า
ถึงช่วงเวลาตื่นเต้นระทึกใจกันแล้วนะครับคะแนนของน้องพิมพ์ได้เท่าไหร่ครับ
น้องพิมพ์ต้องได้คะแนนรวมมากกว่า ยี่สิบห้า คะแนนนะครับ จะได้หรือไม่มาลุ้นกัน
ด็อกเตอร์ชิดครับ
ผมชอบไอเดียเรื่องของรีไซเคิลผมให้คะแนนเลย
ได้แปดคะแนนครับ คนต่อไปพี่จุ้ยนะครับ
เขาอาจจะมีความเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อยแต่ว่าเขามีความเป็นศิลปินสูง
ครับ ครับ
นะ
พี่จุ้ยให้ เจ็ดเป็นสิบห้าคะแนนครับ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้คะแนนน้องพิมพ์ห่างจากน้องอิงอยู่สิบคะแนนครับ ดรโน้ตครับ
ชอบไอเดียที่มันสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยใช้ได้จริงด้วยแถมยังครบลูปด้วยว่าเอาตัวเหาเนี่ยไปทำคาร์บอนต่อได้ค่ะก็เลยให้คะแนนตามนี้ค่ะ
คะแนนที่ได้คือ สิบคะแนนครับรวมเป็นยี่สิบห้าคะแนนครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาเลยสิครับตอนนี้คะแนนของ น้องพิมและน้องอิงเท่ากันนะครับ <laughs> ปัญหาตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่เรานะฮะน้องพิมครับปัญหาอยู่ที่กรรมการครับกรรมการต้องดูจากคะแนนดิบว่าใครมีคะแนนดิบความคิดสร้างสรรค์มากกว่ากันและจะได้ไปคิดในรอบต่อไปครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดยบริษัท Honda Automobile ประเทศไทย
จินตนาการของเราทั้งสามคนยอดเยี่ยมมากครับขอบันทึกไว้ในรายการ Super Idea คิดกระหึ่มโลกครับตอนนี้พี่ซุปต้องให้ฟลุกเป็นตัวแทนกรรมการเพื่อยกมือว่าเพื่อนคนไหนจะได้ไปคิดในรอบต่อไปนะครับและตัวแทนของเราที่ได้ไปคิดในรอบต่อไปก็คือ น้องพิมพ์ครับ ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ คะแนนดิบความคิดสร้างสรรค์ของพิมพ์เฉือนอิงไปสองคะแนนได้ผ่านเข้าไปคิดในรอบต่อไปครับ น้องอิงครับไม่มีอะไรต้องเสียใจวันนี้หนูทำได้ดีมากนะครับรวมทั้งฟลุกด้วยไปคิดต่อที่บ้านได้แต่ว่าน้องอิงนะครับยังมีโอกาสถ้าคะแนนของหนูเป็นคะแนนที่สูงสุดในรอบผู้ที่ไม่เข้ารอบหนูมีโอกาสเข้าสู่รอบต่อไปเป็นคนที่เก้านะลูกนะวันนี้ปรบมือกับเด็กๆของเราทั้งสามคนนะครับยอดเยี่ยมมากครับเก่งมากครับเก่งจริงๆครับ ทุกคนครับจินตนาการวันนี้อาจเปลี่ยนแปลงโลกในวันหน้าขอเพียงแต่เราอย่าหยุดคิดคิดให้กระหึ่มโลกครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีท่านคณะกรรมการด้วยนะครับสวัสดีครับเด็กๆขอบคุณกรรมการด้วยนะครับสวัสดีครับ
ไอเดียเล็กๆความคิดเด็กๆ อย่าดูถูกกัน ความฝันนิดๆไม่มีถูกผิด ยิ่งคิดยิ่งสร้างสรรค์ Super Idea คิด กระหึ่มโลก